ครับสวัสดีครับวันนี้ที่มาจากสวนคุณยายจะมาจับผึ้ง ที่เครือข่ายสมาชิกของการเลี้ยงผึ้งและชันโรงนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สาม สอง หนึ่ง
ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะจับผึ้งนะครับเราต้องมีกาพ่นฟัน หมวกชุดจับผึ้งนี้ตอนนี้เจ้าของสวนให้เขาทำงานมั่งได้จับผึ้ง อ่าอ่าคุยคุยคุยอ่าเพื่อที่จะ เตรียมอุปกรณ์นะครับ อ่าที่สำคัญกาพ่นฟันมีดจับน้ำผึ้งหมวกอะไรเราต้องเตรียมให้พร้อม นะเพราะพวกนี้ เราต้องจับช่วงอากาศ ที่ว่า ไม่อึมครึมฝนและก็ช่วงบ่ายเพราะการหนีรังการย้ายรังถ้าเกิดว่าเราจับตอนเช้าช่วงเช้าถ้าเขาตกใจนางพญาตกใจเขาจะไป แต่ถ้าเราจับตอนช่วงเย็นหรือค่ำใกล้ค่ำพอเขาจะไปไปไม่ได้เพราะมืดเขาไม่มีไฟสปอตไลท์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางสวนคุณยายและทีมงาน ขออนุญาตเตรียมของก่อนอุปกรณ์ก่อนนะครับ
อย่างแรงเลย
คุณอนุเดี๋ยวก่อนคุณมาขอสำแดงเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับ
น้ำหวานนะ เอาเลยเนี่ยเอาเลยหวานเลย หวานจริงๆ
รังนี้ ผึ้งโพรงนะครับนี่เดี๋ยวขั้นแรกก็เจ้าหน้าที่พี่คว้าและเจ้าของสวนเขาก็ได้พ่นฟันเพื่อลดความดุร้าย เออเอาหลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงให้พี่กว่าเราบรรยาย ลดความดุร้ายแล้วก็ เขาจะไม่ทิ้งรัง นะครับเดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่พี่คว้าเขากำลังเปิดขึ้นมาเอาเดี๋ยวผมเป็นผู้ช่วยหลวงพี่กลับไปเลยมา
น่าว่าไม่กลับแบบนี้
ไม่ยั่งต่อยั่งต่อ ยั่งต่อโอเค อ่าโอเครังนี้ก็ประชากรไม่เยอะเท่าไหร่
กรรมของกู กรรมของ
เอาเอาเอารักร้องเพลงมาเลย รู้เลยมาเลยถ้าอย่างนี้ถ้าตามหลักแล้วคือไว้ค่อยเอาก็ได้ แต่ถ้าอย่างนี้มาแล้วก็อย่าเสียเที่ยวนะครับ
กล้านนะแสดงเหรอ
เออ เออนี่ประชากรเขาขี้เกียจ เอาได้เลยร่วมร่วมมาเลยเล่เหลืองร่วมช่วย
อ๋อขึ้นเบือนแล้ว
เออเอาสวยๆเนี่ยครับเราก็เริ่มตัดเดี๋ยวทำให้มันลดความดุร้ายก่อนที่การทางนี้ที่การ เอาเลยเนี่ยจัดการ
บึกเก้าปลอมๆนี่
เอามันมันยุติอย่าเย็นที่การ เออตัดได้เลยมาเลย
เออมัน
คือที่จริงเราไม่ต้องเอาแต่ว่านี้มาแล้วก็อย่าเสียเวลาเอาซะก่อน เออ
เสียเตียว
ที่การที่การอย่างนี้
อืมโลเลย
นี่เขาขี้เกียจไอ้บ้าร่องงูอยู่เลยมันตีช่วยเรา
มันเดินนู่นเจ้าเกณฑ์ได้
เออ อ่านี้เราก็พอตัดออกทีละแผงแล้วก็ปัดอ่านี่น้ำผึ้งสวยนะแต่เขาขี้เกียจไปนิดนึง ไม่ <laughs> ได้กินน้ำต้มดิอ่านี่ก็โอเคดิ แต่ได้เหลืองร่วง เนี่ยเราก็พ่นฟันเพื่อลดความดุร้ายให้กับเขา
นี้ปีนี้มาว่างไม่
เออ
จริงๆรู้ริมช่องตรงนี้ ตอนนั้นกับริมนู้นลง
เนี่ยเราก็ค่อยๆเอาทีละรวง อ่าโอเค นี่เราก็ได้ อ่ารวงไม่ก็ใหญ่นะครับแต่น้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์จากสวนลูกพี่เป้งว่าหลังนะครับ
รู้เลย
เออ
โอเคได้กัน
จากอันจากข้างนี้อัน
เอาตามใจเอามาเลย
เออ เสียเตียว
เออ <laughs> เราก็เลือกรวงที่สวยๆแล้วค่อยค่อยตัด ต้องใช้ความนิ่มนวล พยายามอย่าให้เขาตกใจเยอะ ยิงยกกลางกล้องไปนี่เนาะด้วย
อืม
นะว่ามับมับ
นี่นะ นั้นดอกโอ้ว่าชื่อเดียด
เออ
เต็มต้น
ที่การไปหาที่ไหน โอเคครับเนี่ยเราจะได้ ออกมาสวยๆอย่างนี้ครับ รับเลย อ่านี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเก็บน้ำผึ้ง ผึ้งโพรงนะครับอ่าเราก็ปิดไว้ เอาเบื้องปิดไว้ดิ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการเลี้ยงผึ้งนะครับมีแหล่งน้ำตรงนี้สมัยก่อนสมเสร็จมากินน้ำมานอนแช่น้ำอยู่ครับนะเขาเรียกว่าวังสมเสร็จนะครับ นี่ก็ location ทำเลอะไรดีมากแหล่งอาหารดีมากจากธรรมชาตินะครับ
เราโอ้มันยกที่
ลูกคือเราตอนนี้ เอาประคอง
ปล่อยปล่อยบนฝ่ามือเนี่ย
เอา เอาแต่ดูมั้งแต่
เอาเอายาวเอา
ฮะ
ยาว
เอานี่นะ วัดที่นี่ เอาดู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 ต่างๆนี่
ในโค้ง บนนู้ ลงไม่รู้ ยิง เต้หลายเรือตาเยี่ยมข้าจะ เต้นเต้น
เอาพอเลย เอาแต่นี้พอดิ
อืม
ได้เนาะ
ได้ได้
เอาตีบ๊อบเอ็ม ไม่เป็นคนมาที่ไหนปล่อยปล่อยนะระวัง
ว้าว
เอา มา
ยิ้มมิ่งฟันมังเห็นฟัน อืม
แค่นั้น
Four. Four, five, four, five.
ตอนเช้า
นี่ก็ได้ผลผลิตมานะครับ ได้แบ่งกันกินบางรังเขาก็ขี้เกียจนะครับแต่บางรังเขาก็โอเคนะครับ ต่อไปเราก็สักประมาณสองเดือนหรือสามเดือนเราก็มาเก็บผลผลิตได้อีก แล้วเดี๋ยวทีมงานจากสวนคุณยายจะไปเที่ยวน้ำตก ว่าหลังโตนเรือนะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของว่าหลังที่ว่าเออน้ำตกเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกโตนเรือนะครับโอเคครับ
お前はもう死んでいる。
สามารถเลือกตัดเป็นชิ้นๆได้เลยนะครับน้ำผึ้ง แล้วก็เลือกดูรัง